เรียกว่าวิสัยทัศน์ของชุมชนการเรียนรู้เซเวีย จริงๆก็เป็นวิสัยทัศน์รวมๆของคำสอนของคณะเยสุอิตที่มาจากสมัชชาใหญ่ของคณะเนาะซึ่งจะมีอยู่ สี่ ด้านคือ การใช้การปฏิบัติจิตหรือ spiritual exercises เนี่ยเพื่อเป็นการค้นพบองค์พระผู้เป็นเจ้า เพื่อเป็นการค้นพบตัวเองได้มากขึ้น สมัชชาใหญ่ก็ให้ทำงานกับบรรดาเยาวชน ทำงานกับคนยากจน แล้วก็ทำงานด้านสิ่งแวดล้อม เพราะฉะนั้น อยากจะพัฒนามนุษย์ที่มีจิตวิญญาณ ที่นี่ที่ศูนย์นี้หมายถึงว่าที่วิทยาเขตนี้ก็เป็นการช่วยเหลือซึ่งกันและกัน แล้วก็เป็น เป็นการทำงานร่วมกับสภาสังฆราช ก็เยสุอิตเราก็ทำงานภายใต้พระศาสนาจักรท้องถิ่นทุกๆที่อยู่แล้วครับ คณะเยสุอิตกับการศึกษาจริงๆในประเทศไทยนี่ก็เริ่มตั้งแต่สมัย อยุธยาใช่ไหมครับที่เยสุอิตเข้ามาทำด้านการศึกษา ก่อนที่คณะจะถูกยุบ หรือก่อนที่ จะเสียกรุงศรีอยุธยาคณะเยสุอิตก็ทำเข้ามาทำงานในในกรุงสยามตั้งแต่สมัยนู้นทำด้านการศึกษาการศึกษาธรรมชาติโดยเฉพาะยิ่งเรื่องของ ดาราศาสตร์ทำงาน ตอนนี้เราก็ยังมี สถานที่ที่หลงเหลืออยู่ก็คือที่ที่อยุธยาที่ที่ลพบุรีครับที่ลพบุรี อันนี้ก็เป็นการเริ่มต้นของการศึกษาเยสุอิตการศึกษาเยสุอิตทั่วโลกเนี่ยก็ตั้งแต่ สี่ร้อย ปีก็เป็นธรรมก็เป็นประเพณีที่ทำต่อๆกัน เรื่องของการฝึก มนุษย์ให้ดำรงชีวิตได้อย่างเต็มเปี่ยมอย่างที่พระผู้เป็นเจ้าได้ทรงสร้างมา ก็เป็นการค้นพบองค์พระผู้เป็นเจ้าอีกแบบหนึ่ง คือเยซูได้พูดถึงการพบพระในทุกสิ่งเนี่ยก็คือการทำงานด้านการศึกษาก็คือการเดินร่วมกับบรรดาเยาวชน บรรดาคนหนุ่มสาว เพื่อไปสู่ความเป็นคนที่สมบูรณ์มากขึ้น คงจะเป็นจุดประสงค์หลักของพระเยซูในด้านการศึกษาแบบหนึ่งครับ ชุมชนการเรียนรู้เซเวียเนี่ยก็คือเยซูเข้ามารอบที่สองในรัตนโกสินทร์นี้ ส่วนใหญ่ สังฆราชได้ชวนได้เชิญเยซูเข้ามา ที่ ประเทศไทยเนี่ยเพื่อทำงานด้านการศึกษาอุดมศึกษาคือทำงานกับนักศึกษาในมหาลัยต่างๆครับ แล้วในช่วงหลังๆมาเนี่ยก็คณะเยซูได้คำนึงถึง การทำงานร่วมกับ นักศึกษาหรือทำงานร่วมกับคนหนุ่มสาวในด้านการศึกษา ที่เป็นในระบบและการศึกษาที่เป็นเชิงทางเลือก ก็ชุมชนการเรียนรู้เซวีเนี่ยเกิดขึ้นเพราะความตั้งใจของเยซูรุ่นใหม่หรือรุ่นเก่าเนี่ยพร้อมทำร่วมกันเพื่อจะทำงานร่วมกันในการรับใช้องค์พระผู้เป็นเจ้าก็เห็นว่าการศึกษาที่เป็น ระดับอุดมศึกษาการศึกษาที่ดีที่มีคุณภาพก็อยากจะเป็นโอกาสให้กับคน คนระดับล่างคนระดับรากหญ้าคนทั่วๆไปเนี่ยนะครับได้มีโอกาสในการศึกษาที่ดีก็เลยคิดที่จะทำ เรื่องของชุมชนการเรียนรู้เซเวียเพื่อให้การศึกษาเหล่านี้คนยากคนจนคนที่ต้องการโอกาสในทางด้านการศึกษาแบบคาทอลิกหรือแบบ เยซูที่ดีครับ
จุดเริ่มต้นก็คือการที่เรารับนักศึกษาจาก ภูมิภาคทางภาคเหนือเป็นส่วนใหญ่ค่ะเรารับเด็กที่ขาดโอกาสทางการศึกษาหรือว่ายากจนค่ะให้มาเรียนอยู่ที่นี่เริ่มแรกเราจะเรียนหลักสูตรของสุโขทัยธรรมาธิราชค่ะโดยนักศึกษาทั้งหมดอะเรียนทางไกลก็จะมีอาจารย์ของเราที่นี่แล้วก็อาจารย์จากสุโขทัยธรรมาธิราชมาช่วยในเรื่องของการเรียนการสอนค่ะ ในระยะแรกนะคะเอ่อเราจะให้นักศึกษาของเราเรียนหลักสูตรของ เอ็กซ์ แอล ซี ด้วยและ ทางเราอะค่ะจะมีหลักสูตรร่วมกันสองหลักสูตรนะคะก็คือหลักสูตรปริญญาของมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชแล้วก็หลักสูตรของมหาลัยสตาร์ดามาซึ่งเป็นหลักสูตรประกาศนียบัตรค่ะโดยทางชุมชนการเรียนรู้เซเวียจะเป็นผู้จัดอาสาสมัครแล้วก็อาจารย์เป็นผู้สอนค่ะ
ชุมชนการเรียนรู้เซเวียเนี่ยก็เป็นเหมือนศูนย์เด็กประจำเป็นเป็นศูนย์ระดับนักศึกษา ศูนย์ใหญ่ พัฒนาจากศูนย์ใหญ่ของคณะเยสุอิตที่ทำเคยทำในด้านการทำงานกับนักศึกษาระดับอุดมศึกษาเนี่ยนะครับแต่เราทำเหมือน เป็นศูนย์ประจำของนักศึกษามาเรียนรู้อยู่ร่วมร่วมใช้ชีวิตด้วยกันอยู่ที่นี่ ลักษณะพิเศษของชุมชนการเรียนรู้เซเวียที่นี่เนี่ยส่วนใหญ่ก็จะมาจากคนหลากหลายวัฒนธรรม ก็อยากจะพัฒนาด้านเรื่องของการอยู่ร่วมกัน การดำรงชีวิตร่วมกันการช่วยเหลือซึ่งกันและกันใน ในความแตกต่างของภาษาและวัฒนธรรม เพื่อจะให้ นักศึกษาทุกคนหรืออนาคตของเขาจะได้ดำรงจะได้มีชีวิตอยู่ร่วมกับคนได้มากขึ้นหรือในสังคมพหุวัฒนธรรมเนี่ยก็จะเป็น ก็จะเป็น รูปแบบชีวิตในอนาคตของทุกๆคนครับ
คือหนูเนี่ยได้รับโอกาส ก็เหมือนกับคนทั่วไปนะคะ ก็คือถึง จะเป็นคนไม่มีนามสกุลนะคะ บัตรหัวศูนย์ แต่ว่าก็ได้รับโอกาส ในการเรียนค่ะ ตั้งแต่ชั้นอนุบาลจนถึงมัธยมศึกษาปีที่หก ตอนแรกนะคะ ตอนที่หนูยังแบบไม่ได้เข้ามาที่นี่เนี่ย หนูเป็นเด็กที่แบบ ไม่ค่อยเข้าหาคนแล้วก็เงียบมาก แต่พอหนูมาอยู่ที่นี่ใช่ไหมคะ หนูรู้ว่าแบบต้องเข้าหาคน เพราะว่าถ้าเราไม่เข้าหาคนเนี่ย เราก็จะอยู่แค่ตรงนั้น แล้วก็โลกของเราก็จะแคบ เราก็ต้องไปพูดคุยกับเขา เรื่องแกรมมาเนี่ยเขาเขาไม่ได้แบบเน้นค่ะ แล้วก็พูดไปเลยสิ่งที่เราพูดขอแค่เราได้พูด แล้วก็ฝึกภายในตัว เวลาอยู่ร่วมกับคนอื่น ต้องใช้ชีวิตกับคนอื่นยังไง แล้วก็โดยเฉพาะเราอยู่หลาย ๆ ชาติพันธุ์นะคะ แล้วก็มาจากหลาย ๆ ประเทศอย่างเงี้ยค่ะ เข้ามาสอนเราใช่ไหมคะ แล้วก็แลกเปลี่ยนวัฒนธรรมกันไป มีกิจกรรมอะไรก็ทำด้วยกัน มีปัญหาอะไรก็แก้ไขปัญหาด้วยกัน ถึงจะมีปัญหาบ้าง แต่เราก็ต้องรู้จักรับฟังความคิดเห็นผู้อื่น แล้วก็ แบบฟังเสียงข้างมากค่ะ
Uh, I am Tu Ong and I came from Myanmar. Also, I'm Kachin. Kachin. Now I'm studying in X L C, uh, Bachelor of Arts in English, also Religion and Culture. Uh, when I study here, it's so different from Myanmar. The education, uh, also maybe also the teacher and also the uh, teaching method, also the different. Uh, so I really like to study here. Also, uh, we have to learn more uh, our education, and also we can Uh, study also in library, library so we can go anytime we can read that we want the books and we can get a lot of knowledge than Myanmar. Uh, also, usually in Myanmar, uh, some library, but they have but almost uh, every time they close. Uh, yeah, like that. That's why here is so we can get a lot of knowledge, and so I think it's better than a little Myanmar that education. Yes.
ช่วงแรกๆคือคณะเยสุอิตทำที่ชุมชนการเรียนรู้เซเวียเนี่ยเป็นเวลาทั้งหมด เจ็ด ปีนะครับ ใน หก ปีแรก นี้ก็เป็นการ เป็นเป็นที่พักที่อาศัยแล้วก็ที่เรียนของเด็ก นอกจากการสอนในตามแบบของของของเราแล้วเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นให้นักศึกษาได้ลงทะเบียน ศิลปศาสตร์ภาษาอังกฤษที่มหาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช ก็จะได้ปริญญาตรีศิลปศาสตร์ที่สุโขทัยมหาสุโขทัยธรรมาธิราช แต่ เมื่อปีที่แล้วเนี่ยนะครับก็คือสภาสังฆราชได้อนุมัติให้เป็น หลักสูตรศิลปศาสตร์ภาษาอังกฤษ เป็นวิทยาลัยร่วมกับวิทยาลัยแสงธรรม เพื่อจะเป็น สาขาใหม่ของวิทยาลัยแสงธรรมก็กลายเป็นวิทยาเขตเซเวียเชียงรายครับ
ก่อนที่ แสงธรรมจะเข้ามาค่ะเรามีความคิดว่านักศึกษาของเราอ่ะที่อยู่กับเราที่เนี่ยค่ะเขาเรียนหลักสูตรศิลปศาสตร์เอกภาษาอังกฤษของมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชเราก็อยากจะออกใบประกาศให้นักศึกษาเองค่ะโดยที่คุณพ่อคณะเยสุอิตเริ่มต้นคุยกันเมื่อเมื่อหลายปีก่อนแล้วค่ะก็ได้เป็นคณะศิลปศาสตร์เอกภาษาอังกฤษนะคะซึ่งเป็นของวิทยาลัยแสงธรรมค่ะเราก็ตั้งชื่อที่นี่ว่าวิทยาลัยแสงธรรมวิทยาเขตเซเวียเชียงรายค่ะ ค่ะการการศึกษาของเราที่นี่จะเน้นภาษาอังกฤษเป็นหลักค่ะโดยที่สาม สามสาขาด้วยกันภาษาอังกฤษเพื่อการสอนภาษาภาษาอังกฤษเพื่อการท่องเที่ยวเชิงนิเวศภาษาอังกฤษเพื่อสุขภาพค่ะจะมีอยู่สามสาขาเหมือนกับที่เราได้ดำเนินการร่วมกับมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชค่ะแต่ข้อดีของการเป็นวิทยาลัยแสงธรรมก็คือเราสามารถออกปริญญาให้กับเด็กและก็ออกแบบหลักสูตรของเราเองได้ค่ะเพื่อเอื้อต่อการจัดการเรียนการสอนเนื่องจากว่าเด็กของเรามาจากภูมิภาคที่แตกต่างกันความสามารถศักยภาพก็จะแตกต่างกันเราสามารถดูแลตรงนี้ได้ค่ะสำหรับวุฒิที่นักศึกษาได้นะคะเอ่อเราดำเนินการมาแล้วเจ็ดปีเนี่ยค่ะปีรุ่นที่หนึ่งถึงรุ่นที่สี่ที่ที่จบไปจะได้ปริญญาตรีของมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชแล้วก็ยังเหลืออีกอยู่สามรุ่นที่จะต้องได้รับ ปริญญาของมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชส่วนของวิทยาลัยแสงธรรมค่ะก็จะเป็นระดับปริญญาตรีเหมือนกันค่ะ เป็นคณะศิลปศาสตร์เอกภาษาอังกฤษเพื่อการศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมค่ะ
ความแตกต่างหรือความเหมือนเนี่ยคือการศึกษาคาทอลิกที่จริงก็เป็น ชุดเดียวกัน ไม่ว่าจะเป็นของสังฆมณฑลแบบวิทยาลัยแสงธรรมหรือแบบของเยสุอิตจริงๆแล้วเป็นรูปแบบเดียวกันคือการศึกษาคาทอลิก ในการพัฒนาความเป็นมนุษย์ตามพระฉายาลักษณ์ขององค์พระผู้เป็นเจ้าอยู่แล้วนะครับ แต่สิ่งที่ได้ช่วยเหลือคือเป็นความ เมตตาจากสภาสังฆราชเนี่ยนะครับให้คณะเยสุอิตได้มีโอกาสได้ทำงานอภิบาลร่วมกับ สภาสังฆราชหรือพระศาสนาจักรไทย ก็เป็นโอกาสที่ดีได้ช่วยให้การทำงาน ที่จะเป็นทางการหรือการประสาทปริญญาเนี่ยนะครับ ได้ง่ายขึ้น เพราะว่าแสงธรรมก็วิทยาลัยแสงธรรมเองก็ ดำเนินการการเรียนการสอนมาแล้วได้เป็นเวลา ยี่สิบห้า ปี เพราะฉะนั้นก็จากความช่วยเหลือของแสงธรรมเราก็สามารถที่จะจะดำเนินตามหลักสูตรและผู้เชี่ยวชาญที่มาจากแสงธรรมก็ยังเป็นอาจารย์ประจำที่นี่ที่ศูนย์นี้หมายถึงว่าที่วิทยาเขตนี้ก็เป็นการช่วยเหลือซึ่งกันและกันแล้วก็เป็น เป็นการทำงานร่วมกับสภาสังฆราช ก็เยสุอิตเราก็ทำงานภายใต้พระศาสนาจักรท้องถิ่นทุกที่อยู่แล้วครับ
จุดแข็งของที่นี่คือเราเน้นภาษาอังกฤษในการสื่อสารในชีวิตประจำวันนะคะ เด็กที่นี่จะมีความสามารถในการใช้ภาษาอังกฤษในระดับที่ที่ดีมากค่ะ คือเสียงตอบรับจากข้างนอกค่ะ ในนักศึกษารุ่นตั้งแต่รุ่นที่หนึ่งถึงรุ่นที่สามพิสูจน์ให้เห็นว่าเวลาเขาไปทำงานร่วมกับคนอื่นนะคะ เสียงตอบรับก็คือเขามีความสามารถ ในการใช้ภาษาอังกฤษในระดับที่ที่ดีมาก ส่วนจุดแข็งอีกอย่างหนึ่งก็คือที่นี่เขามีภูมิคุ้มกันในด้านของวิชาชีพค่ะ ก็คือเด็กที่นี่จะเรียน วิชาการควบคู่กับวิชาชีพ เขาจะต้องมีความรับผิดชอบส่วนตัวในการใช้ชีวิตร่วมกับผู้อื่นค่ะ คือหมายความว่าถ้าจบจากที่นี่ชั้นปีที่สี่แล้ว เรามั่นใจว่าเขาจะออกไปเป็นพลเมืองที่ดีของสังคม แล้วก็รับใช้ในในบ้านของเขาในภูมิลำเนาของเขาอะค่ะจุดมุ่งหมายของคณะเยสุอิตก็มุ่งหวังว่าคนที่จบจากที่นี่จะมีความรู้ในระดับดีติดตัวไป แล้วก็ไปใช้ให้เกิดประโยชน์กับสังคมค่ะ เป็นคนดีของสังคมค่ะ
ช่วงเวลา สี่ ปีที่นี่ก็ได้โอกาสก็ หนึ่งถึงสี่ ปีแล้วก็ได้ทุนในการเรียนค่ะ แล้วก็ตอนนี้ก็เรียนจบก็ได้ทุนการศึกษาจาก คุณพ่อเยซูอิตในการเรียนต่อปอโทค่ะ แล้วก็ ที่นี่ก็จะมีเครือข่ายกับเขาเรียกไงเครือข่ายกับต่างประเทศเยอะก็มีโอกาสในการได้ไปแลกเปลี่ยนเครือข่ายที่ต่างประเทศไปร่วมงาน เยาวชนโลกนี้ก็มีโอกาสเยอะมากค่ะที่ได้เรียนรู้กับเพื่อนต่างชาติต่างวัฒนธรรมพวกนี้ค่ะสิ่งสำคัญที่ได้เรียนรู้ก็คือว่า เรา มันเป็นเรื่องของความแตกต่างทางวัฒนธรรมแตกต่างทางเชื้อชาติอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าโดยเฉพาะอย่างยิ่งในความเป็นคาทอลิกอะค่ะมันจะมีความเป็นหนึ่งเดียวกันในความเป็นคาทอลิกถึงแม้ว่าเราจะแตกต่างในความเป็นเชื้อชาติศาสนาแต่ด้วยเหมือนกับว่าความเชื่อในความเป็นคาทอลิกความเชื่อในพระคริสตเจ้ามันทำให้เรารวมกันได้เป็นหนึ่งอะค่ะ
สถานที่แห่งนี้เหรอคะก็รู้สึกว่าเหมือนเป็นครอบครัวค่ะ เพราะว่าเราอยู่กันแบบ community ค่ะ แล้วก็มีการช่วยเหลือซึ่งกันและกันไม่ว่าจะเป็นในส่วนของด้าน academic เกี่ยวกับการศึกษาค่ะ แล้วก็แล้วก็เรื่องชีวิตจิตด้วยนะคะ ที่นี่ก็จะค่อนข้างที่จะ มีการ reflection ทุกทุกเดือนหรือว่าทุกปีแบบนี้ค่ะ เพื่อจะได้ไตร่ตรองชีวิตด้วยค่ะ แล้วก็ ชีวิตหมู่คณะค่ะ อยู่กันอยู่ด้วยกันแล้วก็ทำงานร่วมกันแบบนี้ค่ะ ในฐานะที่หนูเป็น แอล จี บี ที คิว นะคะ หนูก็รู้สึกที่นี่ รู้หนูรู้สึก comfortable ที่จะอยู่ที่นี่ค่ะ รู้สึกแบบ สบายสบายใจค่ะ เพราะว่าคุณพ่อก็เหมือนเปิดโอกาสให้เราได้แสดงศักยภาพอย่างที่เราเป็นค่ะ แล้วก็เราก็รู้สึกว่าเรารู้สึกสบายที่เราได้ใช้ชีวิต ใช้ ความสามารถของเราในการช่วย หนูหนูเล่นดนตรีได้แบบนี้ค่ะ หนูก็ได้โอกาสไปช่วยตามพระศาสนาจักรท้องถิ่น เช่นที่อาสนวิหาร หนูก็ได้ไปช่วยเป็น conductor ให้ในบางโอกาสที่นี่ก็ support แล้วก็สนับสนุนให้อนุญาตให้หนูไปช่วยค่ะ
I, I think if I'm uh, finish this school, I think I can get a lot of opportunities because uh, also that I learn from here, also they are useful that in my life, and also I want to be continue my education. Yeah, that's my it where we have my education. That's why I can get a lot of opportunities. Thing. Actually, it's depend the situation because usually in Myanmar, it's not good the political situation, so everywhere is fighting, and that's why maybe uh, if I finish this school, uh, I will make business with education in Myanmar. I want to teach and like that.
คือที่นี่ถ้าในความรู้สึกส่วนตัวมันรู้สึกว่ามันเป็นที่ที่ได้รับโอกาสมันได้รับโอกาสมากๆให้โอกาสคนคนหนึ่งได้เรียนรู้ได้เติบโตมากๆให้คนทุกคนเท่าเทียมกันนะคะมันก็เลยทำให้หนูรู้สึกว่าหนูได้รับโอกาสมากๆจากที่ที่ตรงนี้หนูก็เลยมีความรู้สึกว่ามันก็คงต้องมีอะไรสักอย่างบ้างที่หนูอยากจะให้คืนกับสังคมหรือว่าให้คืนกับ community ที่หนูได้รับมาค่ะก็ขอฝาก ชุมชนเล็กๆของเราที่นี่ไว้นะคะก็ จะไม่อยากบอกว่ามันมีดีอะไรหรือว่ายังไงก็อยากให้ได้มาเรียนรู้ได้มาสัมผัสที่นี่ด้วยตัวของทุกคนเองค่ะว่าแต่แบบที่นี่มันอบอุ่นขนาดไหนก็อยากให้ลองมาสัมผัสเองค่ะ
แม้ว่าเรายังไม่มีต้นทุนในด้านการศึกษาใช่ไหมคะแต่ว่าสนใจที่จะศึกอยากเรียนระดับอุดมศึกษาเนี่ยค่ะที่นี่ก็ยังเปิดโอกาสให้กับคนที่สนใจที่จะมาเรียนแม้ว่าเขาจะไม่มีต้นทุนในด้านการศึกษาอะไรแบบนี้ค่ะเขาก็สามารถมาเรียนได้
I'm really like to study here. Also that we stay in living room, also our bedroom, also in the food, in the eating. Uh, I think everything is good for us. Yeah. So I want to invite to study here. So it's pretty good for us.
รู้สึกภูมิใจมากๆ แล้วก็อยากจะขอบคุณคุณพ่อคณะเยสุอิตค่ะที่เป็นแบบอย่างที่ดีให้เราเห็น แล้วก็คิดว่าส่วนตัวก็จะ ทำหน้าที่ของตัวเองเป็นครูสอนเป็นเจ้าหน้าที่ทำทุกอย่างเพื่อสังคมและเพื่อทุกคนค่ะ
เรียกว่าวิสัยทัศน์ของชุมชนการเรียนรู้เซเวียจริงๆก็เป็นวิสัยทัศน์รวมๆของคำสอนของคณะเยสุอิตที่มาจากสมัชชาใหญ่ของคณะเนาะซึ่งจะมีอยู่สี่ด้านคือ การใช้การปฏิบัติจิตหรือ spiritual exercises เนี่ยเพื่อเป็นการค้นพบองค์พระผู้เป็นเจ้าเพื่อเป็นการค้นพบตัวเองได้มากขึ้น สมัชชาใหญ่ก็ให้ทำงานกับบรรดาเยาวชน ทำงานกับคนยากจนแล้วก็ทำงานด้านสิ่งแวดล้อม เพราะฉะนั้น อยากจะพัฒนามนุษย์ที่มีจิตวิญญาณ อาจจะเป็นตามธรรมเนียมแบบปฏิบัติจิตของนายเยซูคริสต์แต่ขณะเดียวกันก็จะต้องเห็นใจคนยากคนจนทำงานร่วมกับเขา แล้วก็เป็นการสร้างความหวังให้กับบรรดาเยาวชนรุ่นใหม่นะครับ และสิ่งที่สำคัญที่สุดก็จะสอดคล้องกับการทำงานเอ่อเอกสารของพระสันตะปาปาด้านสิ่งแวดล้อมคือ Laudato Si ก็เป็นเป็นเป็นการพัฒนามนุษย์ที่น่าจะมีจิตใจมีจิตวิญญาณ สี่อย่างเหล่านี้ครับ